รวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเติม RoV ผ่าน Ture Money แล้วก็ใส่รหัสในในลิงก์ในใน Google เออ นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาสอนครับ ขั้นแรกคุณต้องมีแอป True Money อ่า ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้ว แล้วแล้วทุกคนก็ต้องมีอันนี้ด้วยเบราว์เซอร์นะฮะ อ่า ให้ให้เราโหลด True Money เสร็จแล้วนะครับ ใส่เบอร์ใส่อะไรของท่านเรียบร้อย หรือว่าทำแล้วอะไรเรียบร้อย แล้วก็วันนี้จะมาพาไปเติมกัน โอเค ไปกันเลยเอาครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้ากล้องครับ วันนี้ผมจะพาไปเติม ที่ตู้บุญเติมครับ แต่ผมก็ต้องเงียบไว้ก่อน เดี๋ยวผมก็ทำไอ้ไอ้ <coughs> คำบอกไว้ข้างล่างนะแบบผมจะเงียบไว้เพราะว่าตอนนั้นเป็นบ้านเขา โอเคไป
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ ท่านเลือกรายการซื้อรหัสบัตร กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์ ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลขผิด กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้องกดยืนยัน กรุณาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการ กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกดยืนยัน กรุณาใส่เงินตามจำนวน ดำเนินการเสร็จสิ้น ขอบคุณที่ใช้บริการบุญเติม
ครับ ตอนนี้ก็ไปทำการเติมมาเสร็จเรียบร้อยเมื่อภาพเมื่อกี้นี้ครับ โอเค นี่ก็เข้ามาแล้วครับ นี่ you have เอ่อเก้าสิบบาท โอเค ก็เข้าแอป โอ้โห คลื่นหายหมดเลยโอ้แป๊บนะ คลื่นหายครับคลื่นหายหมดเลยโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ คลื่นหายหมดเลย อ๋อ อ่ามาแล้วครับ นี่ก็ใส่ไป นะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ผมปิดอยู่นะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลื่นครับคลื่นมันหาย หนักใจนะโห โหหายหมดเลยคันนี้โอ้โห โอเคมาจนได้ครับแหม อ่าตังที่ผมเติมไปก็ขึ้นแล้วครับ นี่ แล้วก็นี่เลย ซื้อบัตรเงินสด นี่นี่นี่ตรงนี้ โอเค แล้วก็ใส่ เลข ได้เลขแล้วนะ ใส่เบอร์เบอร์เอาเอาเบอร์เรานะอย่าเบอร์คนอื่นแล้วกัน ถ้าเกิดจะให้บัตรเงินสดกับคนอื่นก็ใส่เบอร์ คนอื่นไป โอเคผมเลือกเท่านี้นะ ผมไปเติมมาแล้วเท่านี้ ชำระด้วย wallet เราต้องพักนะ แต่จริงคลื่นมันเต็มนะ หายหมดเลย โอเคแล้วเขาจะส่งบัตรไอ้ มาแล้ว รหัสโอทีพี
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
โอเค แล้วก็เลื่อน เราต้องพักครับแล้วก็มันก็จะปิ้น ปื้ดออกมาเลย โหคลื่นหายแก้ว โอเคหมุนหมุน โหคลื่นหาย จากใจกับคลื่นครับคลื่นโทรศัพท์มันไม่ดี หมดเลยแค่นี้ โอเค
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
อ่ะผมได้มาแล้วข้างบนครับ ผมได้ข้างบนนะ ผมได้ไปเกี้ย เดี๋ยวก่อนโห คลื่นหายหมดเลยครับบ้า บ้ามากเลย โอเคผมก็ขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผม เดี๋ยวผมไปออกที่ข้อความหน่อย ก็เมื่อกี้ถ้าเกิดเน็ตเน็ตมันดีนะครับมันจะมีให้คัดลอกรหัส คุณก็คัดลอกรหัสมาเลยนะครับกดคัดลอกข้างล่าง โอเคผมไปคัดลอกแป๊บหนึ่ง ก็ มานี่เลย เว็บ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้ให้ใต้ล่างครับ เติมเกม อาร์ วี อ่ะ Garena แหละ รับแป๊บนึง โอ้โอ้โหคันนี้ คลื่นหายหมดเลยบ้าบอ โอเค นั่นหายไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยุดก็มาแล้วครับก็ มันก็จะขึ้น ให้เลือกว่าจะเติมเกมอะไรของ Garena ผมก็เลือกของ อาร์ โอ วี อ่า อ่าใครเข้าสู่ อ่าระบบ ด้วย Garena ก็ใส่ Garena เข้าไปครับถ้า Facebook ก็ใส่ Facebook ใส่รหัสอะไรเข้าไปแต่ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่าผมใช้เป็น Facebook นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ นี่ครับที่ True Money แล้วก็รหัสบัตรที่เราได้มาครับ วางครับปั๊บ แล้วก็จะขึ้นเลข ยืนยัน รอสักพักครับ โอเคเสร็จสิ้นแล้วครับเราก็ได้ คูปอง จากการที่เราเติมมาเรียบร้อยนะครับ โอเค เราไปดูกัน ตอนแรกผมมีหนึ่งคูปองครับเป็นเศษ เศษคูปองครับ ตอนนี้ผมเติมไปเก้าสิบเก้าคูปอง ก็ น่าจะเป็นคูปองร้อยหนึ่ง โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ ไอเว็บเมื่อกี้นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ เสียงดังเกิน โอ้โห เต็มหลอด กระตุกจังเลย อ่า <coughs> ผมก็จะลองดูว่าจะได้หรือเปล่าครับ ถ้าได้ลองไปทำตามครับ ไม่เกรียนครับ คลิปผมไม่เกรียน สาระ สาระ คลิปนี้มีสาระนะ แล้วครับ โทรศัพท์ผมก็ตกมากๆเลยตอนนี้ โอเคเข้า ใครไม่เข้าใจอะไรก็ถามมาใต้คลิปเลยครับ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นมาว่าไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ว่าทำยังไงทำยังไงครับ โอเค ครับแป๊บนึงครับ เน็ต ไม่ค่อยดีโทรศัพท์ก็กระตุกโอ้โห อ้าว เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่กำลังเคลียร์แป๊บนึง โอ้ โอเคได้แล้วครับร้อยคูปองครับ เห็นไหมครับ ก็ ก็ไปแชร์เพื่อนๆกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำไม่เป็น โอเคนะครับ และนี้ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ๆผมก็ได้ลงมา ผมจะลงพวกแคสเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ